วันนี้ JPX ไม่ได้อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้จะมา test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ที่ IRONMAN ประเทศไทยไปดูกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ JPX Thailand อีกเช่นเคยครับ และพบกับอั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับคุณผู้ชม วันนี้ฮะคุณผู้ชมผมอยู่ที่ถนนเส้นศรีนครินทร์ครับ ก่อนถึงซอยศรีนครินทร์หกสิบ นั่นเองครับ และบริเวณด้านหลังของผมก็เป็นโชว์รูมของ IRONMAN ประเทศไทยครับ ซึ่ง IRONMAN เนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่หลายสาขา แต่ที่นี่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นสำนักงานใหญ่และใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียครับสำหรับ IRONMAN ประเทศไทยเองเนี่ยครับจัดจำหน่ายอุปกรณ์ออฟโรดนะครับโช้คนะครับแล้วก็อุปกรณ์แคมปิ้งด้วยครับ และวันนี้ครับ JPX จะมีกิจกรรมอะไรดีๆ มาฝากคุณผู้ชมร่วมกับ IRONMAN ครับติดตามผมไปดูเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโชว์รูมแล้วนะครับ จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูว่า IRONMAN ประเทศไทยมีจัดจำหน่ายอุปกรณ์อะไรบ้างตามผมเข้ามาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมก็เข้ามาที่โชว์รูมของ IRONMAN เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้โชว์รูมกว้างมากเลยฮะคุณผู้ชม ผมยังไม่รู้เลยครับว่ามีอุปกรณ์อะไรจัดจำหน่ายประเภทไหนบ้างครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพนักงานขายของบริษัท IRONMAN ประเทศไทยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อัน
ครับสวัสดีครับอันนี้น้องอิมนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของ
ค่ะ
IRONMAN ประเทศไทยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอิมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูแต่ละโซนของโชว์รูมของ IRONMAN หน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผม
ยินดีเลยค่ะโซนแรกค่ะพี่อั๋นค่ะทางนี้เลยค่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้สายแคมปิ้งกำลังมาแรงค่ะพี่อั๋นฝั่งนี้จะเป็นโซนของแคมปิ้งทั้งหมดนะคะก็จะเป็นพวกตะเกียงไฟฉายไฟส่องสว่างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็น
อืม
awning ทาง
ครับ
ด้านข้างๆนี้เลยนะคะ มีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบ็ดตกปลารอกตกปลาของเราก็มีนะคะ
ครับ
ไว้อำนวยความสะดวกสำหรับสายชิลสายแคมปิ้งของเรานั่นเองค่ะ
อืม ครับ ครับ คุณผู้ชมครับผมก็หลงรักสายแคมปิ้งไปแล้วครับเพราะว่าน้องอิมเนี่ยแนะนำสินค้าของ IRONMAN ที่จัดจำหน่ายอยู่ในโชว์รูมนี้ด้วยครับเออน้องอิมครับผมสังเกตเห็นบริเวณด้านหน้าของผมอะครับเป็นเต็นท์ผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรน้องอิมช่วยแนะนำให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะ มาทางนี้เลยค่ะพี่อั๋นคะ
ตามกันมาเลยนะครับ
ที่ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นเต็นท์แบรนด์
ครับ
Alucab นะคะซึ่ง IRONMAN ประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายหนึ่งเดียวของประเทศไทย
ครับ ครับ
ที่นำเข้าของ Alucab เข้ามานะคะก็จะเป็นแบรนด์จาก
อืมครับ
South Africa เลยนะคะเป็นนำเข้าเข้ามาเลย
อืม
ทั้งวัสดุทุกชิ้นเนี่ยก็จะเป็น Alucab ซึ่ง
อืม
มีชื่อเสียงด้านความแข็งแรงเบาคงทน แล้วก็วัสดุทุกชิ้นที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยค่ะเขาเคลมว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของชาวโอเวอร์แลนด์ของโลกด้วยนะคะ
อืม อืม
ได้
อันนี้คือน้องอิ๋มวัสดุนี่คือกันน้ำกันฝน
กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้แข็งแรงมากนะคะ
แสดงว่าถ้านั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตอนที่ฝนตกที่เรากำลังแคมปิ้งอยู่นะครับ
อ่าฮะ
ยังไงน้ำก็ไม่หยดลงมาแน่นอน
ไม่หยดแน่นอนใคร
แต่จะเปียกก็ต่อเมื่อฝนสาด
ใช่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งใช่
โอเค ไม่ได้เคลมว่าฝนสาดแล้วไม่เปียกนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ายังไงก็กันฝนไม่รั่วแน่นอนนะครับ
กันฝน กันฝน ไม่รั่วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อโอเคบริเวณด้านหลังครับ น้องหยิมเชิญต่อเลยครับผม
ด้านหลังของเรานะคะ
ครับ
ตรงนี้มา IRONMAN ทั้งทีนะคะมีชื่อเสียงขึ้นชื่อว่า
ครับ อืม
โซนตรงนี้นะคะพี่อั๋นก็จะเป็นเอาใจสายออฟโรดสายลุยป่าขึ้นเขาค่ะเสริมความแกร่งกันนิดนึงค่ะ
ครับ อืม
จะเป็นกันชนหน้าของ
อืม
IRONMAN นะคะเป็นเหล็กทั้งชิ้น
ครับ
กันชนหลังบันไดข้างไซเรียวของเรามีหมดเลยกัน
อืม
กันชนรอบคันนะคะ ตรงรุ่นด้วยสำหรับ
ครับ
รถยนต์คันไหนไม่ว่าจะเป็น รีโว ฟอร์ไททันเรามีหมดเลยค่ะ
ครับ ได้ครบทุกรุ่นนะครับคุณผู้ชมเน้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
รถกระบะ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ IRONMAN สามารถติดตั้งในส่วนของกันชนหน้าได้ทุกรุ่นนะครับคุณผู้ชม
อือฮึ ใช่ค่ะ
น้องอิ๋มครับแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
มาต่อกันที่ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยกู้ภัยเบื้องต้นจะเป็นวินนะคะ
อื
ไม่ว่าจะเป็นใช้ในด้านลุยอันนี้จะเป็นขาลุยเลยออฟโรดนะคะ
ม ครับ
หรือว่าใช้ในเมืองก็ยังได้ อย่างเช่นเจอ
อืม
เอ่อเพื่อนร่วมทางตกข้างทางวินช่วยได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะช่วยกู้ภัยได้อีก
อื
ปั๊มลมเราก็มี
ม
แล้วก็ Recovery Point เราก็มีนะคะ
เดี๋ยวนะ ปั๊มลมตัวนี้
ค่ะ
ปั๊มลมตัวนี้คือใช้คีบกับแบตเหรอครับ
ค่ะ คีบกับแบตได้เลยค่ะมี
อ๋อไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ใช่เลย ไม่ใช่แค่ยางรถอย่างเดียวนะคะ เป็นเป่าลมอ่างอ่างสระน้ำของลูกก็ได้
อ๋อ
เป่าลูกบอลก็ได้ค่ะ
อ๋อ ผู้ชมวิวัฒนาการของ
<laughs>
ของอุปกรณ์แคมปิ้งของอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ค่ะ
เนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งเข้ามาที่นี่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้แล้วหรออะไรเงี้ยครับ มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่า IRONMAN ที่เดียวครับนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจสายแคมป์ก็คือมาที่นี่จบที่เดียวเลยน้องอิ๋มใช่ไหมเชิญต่อไปเลยครับ
ใช่ค่ะ จบที่เดียวค่ะ
เป็นบริเวณด้านหลังของโชว์รูมครับ
ด้านหลัง ได้เลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นสายลุยอีกเช่นกันค่ะ ก็จะเป็น snorkel นะคะสำหรับไว้ลุยโคลนลุยป่าลุยน้ำหรือว่าใช้ในเมืองอ่าตอนนี้กรุงเทพน้ำท่วมอยู่ในเมืองก็ได้นะคะ
อ่า ครับอืม ใช่ไหมฮะ งั้นก็ใช้ได้เลย snorkel ตัวนี้ทำจากพลาสติกคุณภาพดีเลยใช่ไหมครับทนความร้อน
คุณภาพดีค่ะ ทนความร้อนทนแดดทนฝนค่ะ
อ่า
แล้วก็ให้รถเราเนี่ยช่วยหายใจคล่องมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับนั่นแสดงว่าในกรณีที่เจอน้ำสูงๆนะครับน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับรถก็จะไม่ดับเครื่องก็จะไม่เสียถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงฝุ่นหรือว่าควันด้วยนะคะ
อ่า อ่า
ที่เราไปลุยกัน
อ่าโอเคดีมากเลยครับคุณผู้ชมอืม
ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาพี่อั๋นไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย แล้วก็สายแคมปิ้ง
โอเค
กำลังมองหา item นี้กันอยู่ค่ะเดี๋ยว
ครับได้เลยเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ค่ะและบริเวณด้านหลังของเราค่ะพี่อันนี่คือ
ครับผม
Luxury IRONMAN Rooftop Tent นะคะซึ่งเป็น item เด็ดเลยนะคะที่
อื ม ครับ
หลายๆท่านเนี่ยกำลังมองหา
อือฮึ
เต็นท์ดีๆสักหลังหนึ่งที่อยู่บนหลังรถนะคะ
อืม ครับ
เนี่ยก็จะเป็นวัสดุเป็นผ้า ripstop กันน้ำกันฝนกันฝุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะและข้างในค่ะก็ยังมีฟูกหนาด้วยสี่นิ้วเลยดีทีเดียว
ครับ สี่นิ้ว หมายถึงว่า
ใช่
rooftop tent ก็คือพอไปนอนข้างบนไม่ได้แข็งอย่างที่คิด
ไม่ได้แข็งอย่างที่คิด
มีฟูกรองรับหนาถึงสี่
อือหือ
นิ้วนะครับคุณผู้ชม สบายเลยฮะ
นำแค่หมอนกับผ้าห่มไปห่มก็สบายเลยก็จะได้วิวอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ไหมอ่า ครับ
แล้วก็ตรงด้านล่างค่ะพี่อั๋นค่ะมีเก้าอี้
ครับ
IRONMAN ด้วยค่ะอยากจะเชิญชวนพี่น่ะพี่อั๋นไปเข้าไปนั่งสักนิดนึง
ผมอยากไปนั่ง โอเค <laughs> ได้ครับ เชิญน้องอิ๋มเข้าไปก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมผมจะได้นั่งเก้าอี้ IRONMAN เป็นครั้งแรกนะครับ
อ่าฮะ
ผมจะดูว่า สัมผัสแรกที่ผมได้นั่งเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชม
เชิญเลยค่ะ
โอเค ผมขอหลับก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม
ขนาดตัวเล็กยังสบายขนาดนี้นะคะอันนี้จะเป็นห้องใต้
ใช่ใช่ใช่
awning นะคะก็จะเป็นห้องพักผ่อน area ได้พื้นที่อีกเยอะถ้า
ครับ ตรงนี้เรียกว่า awning ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นห้องใต้
อ่า
awning เลย
ตรงนี้ก็มีเตียงเสริมได้อีกนะครับคุณผู้ชม
เตียงด้วยสามารถทำเป็นเต็นท์นอนข้างล่างก็ได้หรือว่าเป็นโซนทำงานหรือว่าชิลๆก็ได้
ใช่ อ่า แล้วก็นั่งทานอาหารกันตรงนี้ได้
นะคะถ้าจะสบายไปมากกว่านั้นต้องเป็นแอร์ JPX ด้วยค่ะ
อ๋อ นี่ครับ แอร์เคลื่อนที่ JPX ครับใช้กับ
เอ่อ
เอ่อ Rooftop Tent นะครับ ของ Iron Man แล้วก็ตรง
ค่ะ
Awning ตรงนี้ก็สามารถใช้ แอร์เคลื่อนที่ JPX ได้ ในกรณีที่คุณผู้ชมร้อนมากๆนะครับ หรือว่าแดดจัดๆเนี่ยครับ แอร์เคลื่อนที่ก็ช่วยในการทำความเย็นได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม น้องอิ๋มครับ แล้วผมเห็นบริเวณขวามือของผมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะมีโช้คใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า น้องอิ๋มแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ได้ทราบหน่อยครับผม
ลูกค้าหลายๆท่านนะคะก็จะรู้จัก
ครับ
IRONMAN มาจากช่วงล่างหรือว่าโช้ค IRONMAN ก็ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะคะซึ่งเราจะเห็นกระบอกของโช้คเนี่ยเรามี
อื ม ครับ อืม
ความใหญ่ความโตของมันซึ่งจะจุน้ำมันได้เต็มกระบอก
อืม อืม
จะช่วยในการ
ครับ
ขับขี่ให้น้ำมันในกระบอกเนี่ยไม่เฟดง่ายนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยพร้อมรับประกันถึงสามปีหรือ หกหมื่น กิโลด้วยนะคะสำหรับสายลุยสายออฟโรดหรือว่าสามารถใช้บน
อ่า
on road ก็ได้นะคะใช้งานได้ปกติเลยได้
ครับ อืม งั้นแสดงว่าโช้ค IRONMAN นะครับนอกจากจะใช้ในกรณีที่เป็นออฟโรดแล้วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
บนถนนสายถนนปกติเนี่ยครับก็เขาเรียกว่าอะไร
ปกติ
ช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ให้มันดีขึ้นนั่นเอง
อ่าฮะ ไม่ว่าจะเข้าโค้งโดดคอสะพานหรือว่าจะทำความเร็วอันนี้คือ
ครับ อืม
ก็เสริมสมรรถนะด้านการขับขี่ได้ยิ่งขึ้นค่ะพี่อั๋น
ได้ครับ
นอกจากโชว์รูมของเราแล้วเมื่อกี้พาพี่อั๋นเดินชมรอบแล้วนะคะ
อ่า อ่าครับ
IRONMAN ของเรานะคะก็ยังมีเวิร์กช็อปอยู่ด้านหลังซึ่งมาที่นี่ครบจบที่เดียวทั้งซื้อของติดตั้งแล้วก็บริการหลังการขายอีกด้วยเดี๋ยวอิมจะพาพี่อั๋นไปดูด้านหลังได้เลยค่ะค่ะตอนนี้เราสองคนก็จะอยู่ที่หน้า
ครับ อ่า
Installation Center ของ IRONMAN Flagship Store นะคะพี่อั๋น
ครับผม
ตอนนี้ข้างในนี้เราก็จะมีบริการติดตั้งด้วยทั้งช่วงล่างแล้วก็งานเหล็กแล้วก็ทั้ง winch หรือว่า งานไฟต่างๆนะคะ รวมถึงบริการหลังการขายด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งโช้คไปแล้ว
ครับ ครับ
มีโช้คโฟมเซลโปรเป็นตัวดำนะคะสามารถเปิดบิ้วน้ำมันข้างในได้นะคะ
ครับ ครับ
ที่นี่ก็จะมีบริการหลังการขายด้วยรั่วซึมบริการนี้ให้ได้เลยค่ะ
ครับ โอเค ผมอยากดูแล้วครับคุณผู้ชม ตามผมแล้วก็น้องอิ๋มเข้ามาดูกันเลยครับ
ได้เลยค่ะก็จะเป็นห้อยสำหรับบริการรถแต่ละคันไว้ยกสูงเนี่ยค่ะก็จะมีหลายตัวเลยช่องบริการมาจัดเต็ม
อิ๋ม ครับ ครับ อื ม ครับ
ที่นี่ก็จะเป็น Training Center ของ Southeast Asia ด้วยต่างประเทศก็จะมา
อ๋อ
training ที่นี่เพราะว่ามีช่างชำนาญการที่จะให้ความรู้แล้วก็ training กับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวแทนแต่ละที่ด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีตั้งศูนย์ถ่วงล้อพร้อมเลยบริการ
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยครับ
เต็มรูปแบบค่ะ
อืม สั่งซื้อสินค้าเสร็จเลือกเสร็จปุ๊บนะครับเอารถเข้ามาตรงนี้ได้เลย
ค่ะ ได้เลย
เปลี่ยนโช้คตรงนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะครับแล้วก็เสร็จเป็นรถคันใหม่ตามสไตล์ของคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมต้องการแล้วนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็จบไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆที่ทาง JPX ประเทศไทยร่วมกับ IRONMAN ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณน้องอิ๋มมากๆนะครับที่มาร่วมรายการแล้วก็ร่วมสนุกกันในวันนี้ เอ่อให้น้องอิ๋มฝากช่องทางการติดต่อของ IRONMAN หน่อยครับผม
ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะพี่อันก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามหรือว่าชมสินค้าจริงของ
ครับ
IRONMAN ประเทศไทยนะคะ มาที่ IRONMAN Flagship Store ได้ที่ศรีนครินทร์ หกสิบ
ครับ
ปากซอยสน.บางนาได้เลยหรือว่าเข้าไปที่เพจ
ครับ
IRONMAN ซี ดับเบิลยู ดี Thailand นะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะ
ครับ อ่า
วันนี้ก็ต้อง IRONMAN ประเทศไทยก็ต้องขอขอบคุณพี่อันด้วย เจ พี เอ็กซ์ Thailand ที่มาเยี่ยมชมสถานที่
ยินดี ยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวมีเวลาหรือมีโอกาสอาจจะได้จอยกันก็ได้
ได้ได้ครับ วันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ฝากด้วยครับคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางเพจและช่องของ JPX Thailand ด้วยครับ วันนี้ผมกับน้องอิ๋มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย